นี้เราก็จะมาสรุปกันนะคะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทางบริษัท Honey Q เนี่ยได้ทำการจำหน่ายเป็นเวลานานถึง 3 ปีแล้ว แล้วก็ขอยืนยันในคุณภาพและมาตรฐานสินค้า ยึดมั่นในความปลอดภัยของผู้บริโภคค่ะ ที่ปราศจากสารที่เป็นอันตราย พร้อมทั้งเคารพในกฎหมายในระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขทุกประการ ทางบริษัทขอขอบพระคุณลูกค้าทั่วประเทศที่มั่นใจสนับสนุนแบรนด์ Honey Q เสมอมาขอบคุณมากค่ะ
ค่ะส่วนพี่เอเองนะคะก็อยากฝากบอกเรียนบอกผู้บริโภคทุกคนแล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนที่มาวันนี้มีอะไรจะถามไหมคะก่อนที่เราจะสรุปจบอยากให้สื่อมวลชนถาม
ค่าความเสียหายครั้งนี้มันประมาณเท่าไหร่
มหาศาลค่ะยังนับไม่ได้ค่ะเราจะต้องไปนับตามกล่องที่เขาก๊อปของเราด้วยค่ะมหาศาลอันนี้เราไม่สามารถที่จะพูดได้เพราะจะเสียรูปคดีที่เรากำลังดำเนินการกันอยู่นะคะมันเป็นเรื่องภายในนิดนึงค่ะขอเวลาอีกสักไม่กี่เดือนก็จะได้เห็นทุกอย่างแล้วล่ะค่ะ
สามารถบอกเลขที่เขาก๊อป